มีอะไรเข้ามาเราต้องรีบคว้าไว้ก่อนแล้วแหละ แอมเวย์ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสหนึ่งค่ะ ไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำแอมเวย์นะคะ แต่แอมเวย์เป็นทางลัดสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จและอยากมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น อาจจะมีหลายคนที่ดีกว่าติ๊ดด้วยซ้ำแต่ติ๊ดยังสามารถสำเร็จได้
แอมเวย์เป็นธุรกิจที่ดีไซน์มาเพื่อคนไม่พร้อม ถ้าไม่พร้อมเรื่องเวลาก็จัดสรรเวลาได้ แอมเวย์ไม่ได้ใช้เวลาเยอะ แล้วถ้าจัดสรรเวลาได้ดีก็เติบโตในธุรกิจ แอมเวย์ได้ ไม่ได้ต้องการเวลา full time ในขณะที่เรื่องเงินลงทุนถ้าเราไม่มีในธุรกิจอื่น เพราะเรามีวิกฤตอยู่ แอมเวย์ก็เป็นธุรกิจหนึ่งอะที่เริ่มต้นระหว่างที่เราอยู่ในวิกฤตได้
เริ่มได้เลยนะครับ ถ้าเราจะทำธุรกิจอื่นโอ้โหเราต้องพร้อมเท่านั้นนะครับ
มันเหมาะสำหรับทุกคนที่มองหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต
แต่ว่าโอกาสในธุรกิจของ แอมเวย์ เนี่ยคือผมก็ต้องบอกว่า มันเป็นธุรกิจที่มันเริ่มต้นง่าย มันเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูป มันมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกธุรกิจบนโลกนี้มันมี
ง่ายๆค่ะ เริ่มต้นธุรกิจด้วยการใช้สินค้า แล้วเราสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจได้ที่สำคัญธุรกิจนี้มีระบบ แล้วก็มีโค้ชสอนทำให้เราสามารถเริ่มต้นธุรกิจได้เลยแบบง่ายๆค่ะ
เราสามารถสมัครใช้สินค้าเข้าประชุมแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ผ่านทางออนไลน์ทั้งหมด
สิ่งสำคัญคือส่วนมากธุรกิจ เวลาเราคิด pattern ธุรกิจเราก็อยากให้มันดีหมดนั่นแหละครับ แต่มันไม่ดีเสมอไปถูกไหมเพราะเราไม่รู้ถูกไหมครับแต่ แอมเวย์ เนี่ยเราสามารถมองได้ว่าในอนาคตเราจะเป็นยังไง ให้ดูคนที่เดินนำเราไปแล้วเนี่ยห้าปี ว่าเขามีวิถีชีวิตเป็นแบบไหนนะครับ เรารู้ว่าธุรกิจที่เราเริ่มต้น เรารู้ปลายทางที่มันจะจบแล้วกัน
สิ่งที่เราประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ไม่ได้ให้แค่เงินค่ะ ให้ในเรื่องของอิสรภาพทางด้านเวลา
แต่ธุรกิจแอมเวย์เนี่ยมันคือเครื่องมือเดียวที่เราตั้งใจสร้างค่ะ เราได้ทุกๆเรื่องอะค่ะในชีวิตที่เราอยากจะได้เนี่ยอยู่ในเครื่องมือเดียว
แอมเวย์ทำได้ตลอดเวลาหรือเปล่าสำหรับผมผมว่าทำได้ตลอดเวลาเหตุผลข้อแรกเลยก็คือคนใช้สินค้าอุปโภคบริโภคไม่ต้องจำกัดเวลาครับผมเหตุผลข้อที่สองก็คือคนสามารถเจอเจอเพื่อนพ่อแม่พี่น้องหรือคนรู้จักได้ตลอดเวลาครับผมและเหตุผลข้อที่สามก็คือแอมเวย์ทำได้ตลอดเวลาเพราะว่าไม่ว่าจะปีไหนจะปีหน้าอีกสิบปียี่สิบปีคนก็อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ